คุณผู้ชมคะในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสอากาศที่เย็นสบายนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวเชิงเกษตรทางธรรมชาติ ส่งผลดีต่อธุรกิจท่องเที่ยวในชุมชน โดยเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะไปติดตามจากคุณมยุรีอัครบาลค่ะ รายงานสดจากถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรี วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ คุณมยุรีคะ
ค่ะอำเภอวังน้ำเขียวซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร จึงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าในช่วงไฮซีซั่นจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมาก ก็พอจะทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้นะคะ จากการที่เก็บผักแล้วก็ผลไม้ขายให้กับแม่ค้าในพื้นที่ค่ะ รวมไปถึงขายกับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปชมแปลงปลูกนะคะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับสองปีก่อนค่ะ ก็พบว่ายอดขายลดลงกว่าร้อยละห้าสิบค่ะ เกษตรกรในตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเร่งเก็บผักสลัดแล้วก็เช่นผักคอสเบบี้คอสสลัดแก้วญี่ปุ่นแล้วก็ผักพื้นบ้านเพื่อส่งขายกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดรวมไปถึงขายตามตลาดนัดนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาอำเภอวังน้ำเขียวในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ได้ซื้อไปเป็นของฝากแล้วก็นำกลับไปทำเป็นอาหารค่ะ เกษตรกรคนนี้บอกว่าก่อนโควิด สิบเก้า เขาปลูกผักสลัดส่งขายพ่อค้าที่กรุงเทพแล้วก็ขายกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมแปลงปลูกมีรายได้เดือนละ ห้าถึงหกหมื่น บาทค่ะแต่ว่าระยะหลังก็ต้องปรับตัวด้วยการหันมาปลูกผักพื้นบ้านและต้องไปขายที่ตลาดนัดแทนนะคะเนื่องจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาน้อยลงและแม้ขณะนี้นักท่องเที่ยวจะเริ่มกลับเข้ามาแต่ว่าการใช้จ่ายก็ยังไม่กระเตื้องมากนักค่ะ
ช่วงนี้ยังยังไม่ดีพอครับ ยังไม่ดีก่อนโควิดนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนโควิดนี่คือ มีรายได้เข้ามาทุกวันครับบางทีก็มาถึงสวนก็ลูกค้าก็ตามหามาตัดเอาถึงที่แปลงผักเลยครับ แต่ทุกวันนี้เราก็ต้องหาลูกค้าเองหรือว่าเอาไปขายตามตลาดนัดช่วง วันหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะให้เอาไปขายให้ชาวบ้านบ้างแล้วก็ลูกค้าที่ที่แวะเข้ามานะครับ แต่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อนครับ
สำหรับการทำฟาร์มเกษตรที่นี่จะเชื่อมโยงกับธุรกิจท่องเที่ยวเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้าพักโรงแรมรีสอร์ทก็จะเข้าชมฟาร์มเกษตรด้วยแล้วก็จะเลือกซื้อผักผลไม้ที่ปลูกอยู่ในพื้นที่กลับไปรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะนี่จึงเป็นธุรกิจที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวในอำเภอวังน้ำเขียวเริ่มฟื้นตัวค่ะ ส่วนสภาพการจราจรบนถนนสาย สามศูนย์สี่ วังน้ำเขียวกบินบุรี ช่วงเช้าวันนี้การจราจรคล่องตัว ตั้งแต่อำเภอวังน้ำเขียวไปจนถึงอุโมงค์ทางลอดอุทยานแห่งชาติทับลานในเขตอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ คาดว่าช่วงบ่ายวันนี้รถจะหนาแน่นเพิ่มขึ้น เนื่องจากประชาชนต่างเดินทางกลับไปพักผ่อน ก่อนจะเริ่มเข้าสู่วันทำงานในวันที่ ห้า มกราคมค่ะ ค่ะจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือถนนสาย สามศูนย์สี่ วังน้ำเขียวกบินบุรีค่ะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ รถเริ่มหนาแน่นนะคะ เคลื่อนตัวได้ช้า ประกอบกับรถที่วิ่งมาจากอุทยานแห่งชาติทับลาน ทำให้รถทั้งถนนสาย สามศูนย์สี่ แล้วก็จากอุทยานแห่งชาติทับลานเนี้ยวิ่งมาบรรจบกันค่ะ ทำให้รถค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็เคลื่อนตัวได้ช้า และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมยุรีค่ะ
ค่ะ